Honda CRV นะครับ คันนี้ติดชุดตะขอลากนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับผมของชุดตะขอลากตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วยหัวบอลนะครับ ขนาด ห้าสิบ มิลนะครับผม ball mount นะครับ อ่าแล้วก็เป็นส่วนของปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้เป็นปลั๊กไฟขนาด เจ็ด pin นะครับ เชื่อมต่อไฟเบรกหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่าหมากนะครับ ไฟสองป้ายทะเบียนครบนะครับผม เป็นขนาด เจ็ด pin นะครับ ตัวหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ตัวนี้ใช้ลากรถลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike ได้หมดนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว ball mount ถ้าเราไม่ใช้นะครับ สามารถถอดตัว pin ล็อกตัวนี้ออกนะครับผม คลายเบอร์ สิบเจ็ด ด้านล่างนะครับ อ่า ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ เรามีจุกปิดรูช่องว่างตรงนี้ไว้ให้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม ส่วนตัว ball mount นะครับ เราจะมีตาบเกลียวนะครับผม ตัวนี้เพื่อไม่ให้ตัว ball mount คลอนนะครับ เวลาเรา บรรทุกของนะครับ จะได้ไม่สะบัด ส่วนตัวหัวบอลนะครับ เรามีเป็นสปริงกันคลายให้นะครับผม อ่า เพื่อไม่ให้ตัวหัวบอลคลายเวลาเราบรรทุกของนะครับ ตัวอุปกรณ์จะถูกซ่อนอยู่ข้างใต้รถนะครับ อยู่ในสเกิร์ตนะครับ ไม่มีส่วนใดยื่นโผล่ออกมานะครับผม ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผม โอเคครับ